ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ดินแดนไก่ย่างอีกทิศหนึ่งของ ประเทศไทยนะครับ ของภาคอีสานคือเขาสวนกวางนะครับ อำเภอเขาสวนกวางครับมาฮอดขอนแก่นต้องมากินไก่ย่างเขาสวนกวาง อยู่กรุงเทพก็เห็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ เห็นไก่ย่าง เอส เอฟ เขาสวนกวางแต่ว่าของแท้ต้องมากินอยู่เขาสวนกวาง ตอนนี้เขาอยู่ อำเภอเขาสวนกวางเห็นไก่ย่างไก่ย่างดั้งเดิมแท้ๆมี มีกะละมังขาวแบบนี้ครับมีเตาแบบนี้ไก่ย่างแบบดั้งเดิมไก่มีไก่ย่างบ้านแพง ไก่ย่างห้วยทับทันไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับก็คือเป็น ลักษณะเดียวกันของการย่างแบบดั้งเดิมแต่บางหม่องก็ใส่ไม้ไผ่ไม้ขีด บางหม่องก็ใส่ไม้บักดันนะครับแต่มื้อนี้เขาอยู่เขาสวนกวาง การเดินทางมื้อนี้ก่อนสิฮอดเมืองลาวนะครับก่อนสิฮอดเวียงจันทน์เขาก็เลยแวะมากินข้าวก่อนเดี๋ยวสิแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวไปกินกันนะครับว่ามีตำบักหุ่งมีปิ้งไก่จังไดครับเดี๋ยวไปกินข้างในครับ เอาเอาไก่ตัวหนึงแต่ว่าสับเครื่องโต เอาไข่แล้วไป หากินได้ครับ มาย่ำเที่ยงนี่ร้านนี้เต็มนะครับคนสิหลาย คันมาบ่ถึงยามนี่ต้องมาถ่านะครับ ต้องมายืนถ่าว่า เรียงโตแล้วไก่ย่างเขาจะได้สวงนะครับ ของแซ่บเป็นสินะครับ ของแซบ ครับผมเดี๋ยวหิวแล้วครับหิวแล้วถ่ายกินกัน พอดี ร้านไก่ย่างนะครับ ส่วนมากสิมีอีกอย่างหนึ่งคือมีแจ่วบองแจ่วบองใส่กระปุก สมัยก่อนนี่แจ่วบองสิใส่ถุงให้ ใส่ถุงให้ประมาณหัวนิ้วโป้งมือนะครับ ใส่ถุงให้กับข้าวเหนียวเอาไปจำกินกับกินกับแบบ ปิ้งไก่แต่ซุมื้อนี่เป็นอุตสาหกรรมแล้วแจ่วบองทางอีสานเราสิมีส่วนมากสิหอมหอมด้วยข่า ข่าที่เพิ่นเอาไปเอาไปปิ้งนะครับข่าปิ้งแล้วสิมาสับสับมาตำใส่ปลาแดกมันก็เลยเฮ็ดให้หอมนะครับหอมปลาแดก ปลาแดกแจ่วบองภาคอีสานก็เลยมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์ความเป็นแจ่วบองอย่างหนึ่งว่า มันสิหอมไปด้วยเครื่องเทศหอมเผาพริกเผากระเทียมเผาข่าเผาตะไคร้นะครับคนขึ้นมาตำใส่กัน มื้อนี้เข้ามานี่สิเป็น ปลาร้าบองนะครับปลาร้าบองคุณโหน่งนะครับคุณโหน่งผู้ใดสนใจก็โทรเบอร์นี้นะครับได้ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สอง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด หก สอง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ซื้อคนใดแต่ว่าอาจจะฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บจักหน่อยสิบอกนะครับว่าแซ่บบ่คือบ่แซ่บนะครับ สนุก ไม่บอก ความหิวว่าเขาไทยออก พิสูจน์แก้บอกนะครับผมจำ พิสูจน์ว่าสิแซ่บบ่แซ่บครับ อืม แซ่บครับแซ่บแซ่บหอมหอมเครื่องเทศ ครบทุกอย่างที่ผมบอกไว้ หอมกลิ่นข้าวคั่วไอ้กลิ่นหอมคั่วกลิ่นบักพริก กลิ่นตะไคร้กลิ่นข่าครบหมดในแจ่วบองตัวนี้นะครับ มากินนำกันนะครับเด้อมีผักแกล้มว่า มากิน ครับตอนนี้นะครับ พร้อมแล้วครับเพิ่งโตเฮ้า ปิ้งไก่เขาสวนกวางนะครับเมื่อนี้เขาอยู่ที่ร้านยายแพง ร้านยายแพง อำเภอเขาสวนกวางนะครับ คันเอินภาษาอีสานมาท่าตรงว่าอำเภอเขาสวนกวางกวางนะครับเขาสวนกวางไงล่ะแต่กวางมันบอลมันรู้สึกมัน เขามีปิ้งไก่นะครับมันนี่ปิ้งไก่ที่เอื้อนว่า กรอบนอกนะครับแล้วก็นุ่มนุ่มนี่ไม่ใช่นุ่มแบบไก่ไก่ไก่เนื้อแบบไก่พันธุ์นะครับเป็นการนุ่มหอมกรอบแบบไก่บ้านเป็นไก่สามทาง คือการที่ได้ไก่ย่างแบบอ่าเขาเรียกว่าเขาสวนกวางหรือไก่ย่างบ้านแพงมันจะเป็นไก่พันธุ์พิเศษนะครับไก่สามทางในการผสมพันธุ์สามสายทาง คือมีทั้งไก่เนื้อแล้วไก่บ้านในการใช้การผสมพันธุ์ขึ้นมาเป็นไก่พันธุ์พิเศษเฉพาะในการทำไก่ย่างโดยเฉพาะนะครับปัจจุบันนี้อย่างในกรุงเทพเนี่ย ก็จะมีไก่ของเสี่ยป้อม เสี่ยป้อม เอส เอฟ เขาสวนกวางซึ่งเห็นก็คือไก่แบบเดียวกันรสชาติถึงได้เหมือนกันการหมักการบ่มด้วยเครื่องเทศก็จะเหมือนกัน วันนี้เรามาที่ร้านยายแพงที่ร้านดั้งเดิมแจ็คปีแล้วครับร้านนี้ ห้าสิบปีตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกตอนนี้รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับที่ขายอยู่นะฮะการจัดเรียงไก่ก็จะเห็นว่าไก่เนื้อมันจะนุ่มกรอบนี่ครับบ้านเฮาเอิ้นว่าปิ้งแฮมนะครับปิ้งจนแฮม มันจะหอม หอมนะครับหอมไม่ลีครับคือบางหม่องนี่จะเป็นการที่ว่าเอิ้นว่าปิ้งให้แฮมซะก่อนแล้วจังเอา จังเอาไอ้ กระเทียมเจียวมาห่อจะหม่องนี่ย่างไปน้ำท่าไปน้ำมันก็เลยเห็นหอมเขาเนื้อแล้วก็มีตำบักหุ่งมีปิ้งในไก่แล้วก็มีผักน้ำนะครับตอนนี้ ผมเฟซบุ๊กสดน้ำนะครับเฟซไลฟ์พร้อมนะครับความมูฝูงหลายคนบอกว่ามาฮอดเขาสวนกวางแล้วถ่ายทอดสดทั้งเฟซบุ๊กมาให้เบิ่งน้ำแน่การกินไก่ย่างเพียงใด นะครับตอนนี้ก็เริ่มถ่ายแล้วนะครับมากินน้ำกันนะครับและไก่ย่างเขาสวนกวาง ได้เห็นครับ ว่า แต่ละหม่องที่เฮาแวะกินนะครับ ร้านทุกร้านที่เฮาแวะกินต้องเป็นร้านที่ สิดังบ่ดังบ่ฮู้แต่ว่าแซ่บ เป็นร้านที่แซบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆใน Facebook นะครับ สวัสดีครับมากินไก่ย่างด้วยกันที่เขาสวนกวางนะครับ เมื่อคืนหลังจากที่เราสโลสเลจากร้านบกสรอรักที่ขอนแก่นนะครับในก้อยดึก วันนี้ก็เป็นอาหารเช้าอาหารเช้าในยามบ่าย อาหารเช้าในยามบ่ายของเรา แจ่วบองนี่อร่อยมากนะครับอร่อยมากก็จะมีแจ่วบองเครื่องเคียงโอ้ มีน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มแจ่วและแจ่วบองครบนะฮะ แล้วก็มีไข่ทรงเครื่องด้วยนะครับไข่ทรงเครื่องด้วยใครจะมากินข้าวเที่ยงมากินข้าวพร้อมกับผมเลยนะครับผมกินทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวกินทั้ง ข้าวเช้าและข้าวบ่ายพร้อมกันเลยวันนี้นะครับสวัสดีพิธีกรด้วยนะครับ มีใครบ้างนะฮะเยอะแยะเลยเข้ามาชมตอนนี้นะครับ มากินไก่ย่างด้วยกัน ไก่ย่าง เขาสวนกวางเขาสวนกวางพรุ่งนี้จุดหมายเราอยู่ที่เวียงจันทร์ ก็จะไป ไปดูว่าเขาทำปลาอย่างไงถึงอร่อย เขาเอาปลามาจากปากเซจริงหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเนื้ออ่อนปลา สารพัดปลานะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้แวะกินก่อน ผมเห็นเพื่อนผมอยู่นะครับเป็นอยู่ตรงนี้ทิศเป้นะฮะ ตอนนี้ท่านต้องเรียกท่านผอ ท่านผอมาเป็นเชลชวนชิมมาเป็นทิศเป้ชวนชิมอยู่ตรงนี้นะฮะ ร้านนี้คนดังมาเยอะนะครับ ที่มองเห็นก็จะมีทั้งสาวมาศตั๊กแตน นะครับ มีหลายๆคน เห็นภาพน้องแตนตั้งแต่ยังยังน่าจะเป็นช่วงเข้าเข้าค่ายแกรมมี่ใหม่ๆ ก็มีไหมไทยด้วย อ่ามี ลูกแพรลูกแพรนะครับ แล้วก็มีลูกยายแพงเนี่ยตำส้มตำอยู่นะแล้วก็จะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักร้านอร่อยๆด้วยนะครับ ก็มีโดยมหา chanchai นะครับ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์จากเรื่อง ดงพญาไฟนะครับ วันนี้มาถ่ายเองนะฮะถือกล้องมาถ่ายเอง มหา chanchai มาเองเลยนะครับก็สิไปขามไปทั้งเวียงจันทน์นะครับ ไปเวียงจันทน์ที่พาไปกินร้านปลาปากเซ่ นะครับ เพราะว่าร้านปลาปากเซ่เป็นร้านที่ ดังใครไปเวียงจันทน์ต้องไปกินนะครับหรือพาไปกินต้มปลาเคิ่งต้มปลาข้าว นะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับหิวข้าวแล้ว นี่แหละครับรสชาติปิ้งไก่ของเขาสวนกวางเป็นอย่างเขาคือแซ่บครับย่างแหม ที่ย่างแหมจากไฟที่มันบ่แห้งปานใดครับจากไฟที่มันได้ความร้อนพอดี ความร้อนของไฟเป็นว่าเฮาเฮา เฮาก่อถ่านแล้วสิเอาไก่มาย่างไกลๆบ่แม่นนี่ครับเราต้องมีอุปกรณ์ในการยกขึ้นมาเพื่อจะให้ความระอุความร้อนของเตาเนี่ยความร้อนของไฟมันขึ้นมาพอดี โดยการใส่กะละมัง กะละมังที่ดั้งเดิมต้องแบบนี้ครับกะละมังเคลือบ เอาวางไว้เพื่อให้ความร้อนมันขึ้นมาเป็นไอขึ้นมาบัดการย่างไก่ มันสิย่างได้ทั่วถึงได้ทั่วหมดครับในปิ้งเดียวกันเหลืองหมดเลยเหลืองกรอบพร้อมกันหมดนะครับ ดังนั้นไก่ย่างนะครับสำคัญที่สุดนะครับก็จะมีแนวท่าพร้อม นะครับแนวท่าของเพิ่นที่ย่างไปต้องมีเครื่อง เครื่องนี่เป็นอ่าพวกกระเทียมเจียวมีเครื่องเทศอยู่ในนี่ครับมีกระเทียมเจียวมีอย่างแรกครับตรงไหนเนี่ย มี
เทียมเจียว
กระเทียมเจียวมี ข่าพริกไทยมีอย่างนี้บ่ นี่เป็นพวกเครื่องเทศนะครับอยู่ในนี่สีท่า ท่าไปน้ำย่างไปน้ำท่าไปน้ำสมัยก่อนนี่ไม่ได้ใส่แป้งแบบนี้ครับสมัยก่อนนี่ใส่ปีกไก่ปีกไก่มัดเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้อะครับเอามาจุ่มมาจุ่มแล้วก็ท่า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 ไปนะครับก็เลยให้ไก่ย่าง เขาสวนกวางนี่ขึ้นชื่อลือชามาเป็นหลายเป็นเกือบร้อยปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนมาฮอดรุ่นลูกรุ่นเต้ารุ่นหลานแล้วนะครับไก่ย่างเขาสวนกวางก็ยังดังไปทั่วประเทศอยู่กรุงเทพก็ได้กินไก่ย่างเขาสวนกวาง นะครับไปหลายๆหม่องก็เห็นไก่ย่างเขาสวนกวางแหล่งกำเนิดที่แท้จริงก็คือหม่องนี่แหละครับที่เฮายืนอยู่นี่แหละครับที่อยู่ของอำเภอเขาสวนกวาง ร้านแต่สมัยก่อนเนี่ยนะครับแถวนี้จะเป็นร้านไก่ย่างเป็นเพิงเป็นเพิงข้างทาง รถบขสรถทั่วๆไปแลนมาถนนสายนี้ยังเป็นสองเลนอยู่สมัยก่อนสวนทางกัน รถบขสรถโดยสารจะเป็นรถที่บ่มีแอร์นะครับสิแลนมา พอรถจอดปุ๊บนะครับ พ่อค้าแม่ค้าไก่ย่างก็ถือไก่ย่างเป็นแถวนะครับแล่นไปขายไก่ย่างนะครับแต่ว่าเพราะว่ายุคนี้ ก็เริ่มหมดไปตามยุคเพราะว่ารถเป็นรถแอร์เป็นรถที่ปิดกระจกแล้วรถไม่ได้เปิดกระจกคือสมัยก่อนสมัยก่อนรถที่แล่นแถวนี้นะครับจะเป็นรถที่ใส่พัดลมหน้าต่างก็สิเปิดสามารถกินข้าวมีปลาแดกมีปิ้งไก่กินทั้งรถได้แต่ซุมื้อนี้บ่สามารถที่เอาอาหารที่มีกลิ่น ขึ้นทั้งรถได้การขายไก่ย่างที่ต้องไปขายทั้งรถก็หมดยุคไปแทบจะบ่มีแล้วมั้งครับสมัยตอนนี้ แทบจะบ่มีแล้วนะครับในการขายไก่ย่างที่ว่าต้องถือผู้หนึ่งสิได้จักไม้ครับไอ้ ถือนี่ได้ผู้ละ สิบห้าไม้บ่โอ้ สิบห้าไม้หนึ่งสองสามสี่ห้าเฉพาะหาไม้เขาถือกันหนักกันได้ครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าต้องแย่งกันขายเนาะถือผู้ละสิบห้าไม้ขึ้นไปทั้งรถ แย่งกันขายไก่ย่างนะครับแล้วมือนึงนี่ขายกันบางได้ได้บ่น้อย แต่ผมจำว่าผิดสมัยเป็นเด็กน้อยไก่สมัยก่อนตัวหนึ่งอยู่ประมาณนี้ประมาณยี่สิบห้าบาท ตัวน้อยแน่ก็ยี่สิบบาท จนปัจจุบันบางหม่องก็ยังขายอยู่ประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยแต่อยู่นี่ยังราคา เพียงร้อยเศร้ามาครับอยู่นี่ร้อยยี่สิบแค่นั้นเองครับ ซื้อร้านย่ายแพงนะครับไก่บ่แพงนะครับซื้อร้านย่ายแพงไก่ย่างนะไก่ถือ พี่น้องลองเบิ่งที่นะครับเนี่ยตัวละร้อยยี่สิบบาทตัวบักใหญ่หนึ่งครับ เพิ่นบ่ว่ามีเตาเดียวนะครับการย่างนี่ครับต้องย่างจากเตาแรกซะก่อนว่าเตาแรกย่างให้มันได้อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่ย่างเตาสองเตาสามครับสิมีมาฮอดนี่สิเฮ็ดให้แหมเฮ็ดให้เกรียมคือว่าไว้เตานี้เพิ่นจะเอาขึ้น ขึ้นแล้วก็สิสับได้เลยนะครับมื้อนี้ บางสิ่งบางอย่างของไก่ย่างเขาสวนกวางหลายๆคนอาจสิบ่ฮู้ว่า จะเห็นได้ชื่อว่าไก่ย่างเขาสวนกวางมาจากไสคือมาจากอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ครับรถแล่นเข้ามาจังซี่ครับสมัยก่อนสิเป็นรถ รถอ่าเป็นรถบขสหรือว่ารถโดยสารประจำทางสิบ่มีบ่มีแอร์นะครับเห็นบ่ครับร้อยเอ็ดขอนแก่นอุดรธานีนี่ครับเห็นเข้ามาจังซี่ สมัยก่อนสิเป็นรถอีกแบบหนึ่งเป็นรถเรียกว่ารถพัดลม นะครับรถพัดลมแบบนี้ พอจอดปุ๊บติดไฟแดงหรือว่าจอดซื้อที่ให้คนสิลงว่าตอนนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นแหล่งชุมชน ไก่ย่างก็สิแล่นขายผู้หนึ่งขายฝั่งพุ่นนะครับขายหน้าต่างฝั่งพุ่นผู้หนึ่งขายหน้าต่างฝั่งนี้หลายเจ้าหน้าต่างไปหน้าต่างมันบางทีคนซื้อไก่ย่างนะครับแต่ยุคนี้กับหมดยุคแล้วหมดยุคเพราะว่า รถที่เขาเห็นนะครับเป็นรถแอร์หมดแล้ว กินของมีกินทั้งรถก็บ่ได้มื้อนี้ไก่ย่างเขาสวนกวางอยากกินต้องลงกินในร้านนะครับ สุดทางแต่ตั้งแต่ขึ้นเนินมาเสียร้านไก่ย่างเขาสวนกวางตลอดทางทั้งสองฝั่ง นะครับมื้อนี้เฮามาฮอดไก่ย่างเขาสวนกวางมาฮอดแหล่งกำเนิดไก่ย่างเขาสวนกวางเรียบร้อยแล้ว ได้กินแล้วนะครับ แซ่บแจ่วบองก็แซบไก่ย่างก็แซบตำบักหุ่งก็แซบ นะครับ พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาเสร็จจังหวัดอุดรหนองคายเขาขอนแก่นจากขอนแก่นไปอุดรหนองคายก็แวะมากินได้นะครับทุกร้านแซ่บคือกันหมดแต่ว่าขันมาดังเดิมนี่ต้องมาร้านแย่แห้งไก่ย่างนะครับ ร้านนี้เป็นตึกสี่แยกพอดีนะครับอยู่ซ้ายมือกันจากขอนแก่นไปไปหนองคาย เป็นตึกทั้งหมดห้าห้อง จักรวยบ่รวยนะครับขายไก่ย่างจนเปิดร้านทองอีกร้านหนึ่งนะครับแม่นที่บอกร้านทองของไก่ย่างบ่ว่าแม่นนะครับ ติดกับร้านทองนะครับมีไก่ย่างสองสามร้านร้านทองเป็นร้านไก่ย่างนะครับ ร้านนี้ออกมาในร้านกันเห็นศิลปินดาราในอ่าวงการพวกเขาเข้ามากันเต็มนะครับโดยเฉพาะพ่อใหญ่เป้นะครับบอกว่ามาหมองนี้มากินตลอดนะครับมาหาแนวหมาแนวส่งนี่แหละครับเดี๋ยวมื้อหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ